มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนวันนี้ทั้งฝนทั้งร้อนพื้นที่ต่อไปนี้เตรียมรับมือค่ะ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะนางสาวชมภารีชมพูนุชอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สองเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หกถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่าในช่วงวันที่ หกถึงเก้า เมษายนนะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนั้นจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและก็ทะเลจีนใต้ค่ะ ส่งผลทำให้มีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะในขณะที่ประเทศไทยนั้นจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ค่ะโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกบางแห่งรวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะโดยจะเริ่มมีผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกก่อนนะคะส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคเหนือนั้นจะได้รับผลกระทบระยะถัดไปจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรนะคะควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออกจังหวัดสระแก้วและปราจีนบุรีนะคะส่วนวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจังหวัดลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะส่วนภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะ วันที่ แปด เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยา น่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ รวมไปถึงกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ส่วนภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ